สองพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้น วิ่งน้อยมากๆ อันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งว้าว ว้าวเลย ว้าวมากๆนะครับแท็กอวยเยอะไปหรือเปล่า จะให้บอกงั้นก็ใช่เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับเจ้า Audi A ห้า บอกเลยว่าใหม่จัดๆเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change แล้วด้วยเพิ่งออกมาปีที่แล้วนี่เอง มาอยู่กับเต็นท์คุณหญิงเป็นมือ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ และรุ่นที่เราได้มาวันนี้ก็คือจะเป็นตัว สี่สิบห้า TFSI S-Line Black Edition บอกเลยว่าชื่อมันยาวจริงๆนะครับชื่อมันยาวจริงๆเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย Audi a ห้า เนี่ยเขามี สอง รุ่นนะครับ ก็คือตัว สี่สิบ TFSI กับ สี่สิบห้า TFSI นะครับ ซึ่งตัว สี่สิบ TFSI เนี่ยเขาจะได้เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แต่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเลยดีกว่าว่ามันพิเศษกว่ายังไงนะครับ นี่ครับผมคือเครื่องยนต์ของเขา ซึ่งตัวที่เราได้มานะครับ สี่สิบห้า TFSI เนี่ยจะได้เครื่องยนต์ขนาด สองพัน เทอร์โบนะครับ แล้วมาพร้อมกับเทคโนโลยี Mild Hybrid นะครับผมก็คือจะมีตัวมอเตอร์ไฮบริดช่วยในเรื่องแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้รถคันนี้นะครับได้กำลังแรงม้ามาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ถ้าอยู่ใน segment เดียวกันราคาพอๆกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าทำลายรถ segment คู่แข่งไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C Coupe เอ่ยหรือว่าเจ้าซีรีส์สี่นะครับผมและเกียร์ของเขาที่ให้มานะครับก็จะเป็นเกียร์ S-Tronic เจ็ด Speed ซึ่งเป็นเกียร์ที่ เอาจริงๆแล้วไม่ได้แตกต่างกับ พี ดี เค เลย หรือว่าเป็นเกียร์ชุดเดียวกันกับใน Volkswagen Group อะครับ ก็เป็นเกียร์ที่ขับสนุกมากแล้วเสียงการเปลี่ยนเกียร์ของเขานี่แบบมันสะใจจริงๆ และอัตราการสิ้นเปลืองของเขาก็ถือว่าทำได้ดีในรุ่นเขามากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใน paper เนี่ยเขาเคลมกันไว้ว่าประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลย ถ้าใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วผมว่าน่าจะเหลือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็จะทำให้รถ Audi a ห้า คันนี้นะครับ เครื่องใหญ่ก็จริงแต่กินน้ำมันได้แบบน้อยนิดมากๆ และขับสนุกผมตอนที่ผมไปซื้อจากลูกค้ามา ผมลองขับดูแล้ว เฮ้ย มันใช่ มันใช่จริงๆนะครับผม ตัว Minor Change แน่นอนนะครับ ไฟหน้านี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้ไฟเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งไฟของเขานะครับเขาจะเรียกว่าตัว แอล อี ดี Matrix มาให้นะครับ แล้วพร้อมกับตัวไฟ Daylight และมีไฟที่เขาเรียกว่า Sequential นะครับผม ไฟหน้า Sequential นะครับก็คือไฟเลี้ยวที่เป็นแบบวิ่งนะครับผมก็จะมาอยู่ในตัว Minor Change เพราะว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยไฟของเขาจะไม่เป็นแบบนี้ และอยากให้เห็นตัวดีไซน์ของเขานะครับ ดีไซน์เขาทำออกมาแบบเท่มากๆเลย ชุดแต่งของเจ้า Audi a ห้า คันนี้นะครับ จะได้ชุดแต่งแบบ S-Line มาเลย ซึ่ง S-Line มันก็คล้ายๆกับ Benz ที่เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี หรือว่า บี เอ็ม ที่เป็นชุดแต่ง M Sport นั่นเองนะครับผมว่าลักษณะของเขานะครับ ถ้าเป็นชุดแต่ง S-Line แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความดุดันขึ้นมา และไม่พอนะครับ คันนี้เป็นแบบ Black Edition ด้วย ซึ่ง Black Edition นะครับ ทุกอย่างนะครับที่เป็น trim ของเขาข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่านี่ครับตะแกรงข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับผมหรือว่าหูกระจกข้างๆ trim ข้างจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมภายใต้คำว่า Black Edition ของเขา ข้างของเรานะครับก็จะได้แม็กที่เป็นแม็กแบบ สิบเก้า นิ้ว อันนี้จะเป็นลายเฉพาะของตัว สี่สิบห้า TFSI ด้วยนะครับ พร้อมกับคาลิปเปอร์สีแดง ซึ่งคาลิปเปอร์เนี้ยไม่ได้เป็นการทำพ่นสีขึ้นมาเองนะครับ มันจะมาเฉพาะตัว สี่สิบห้า TFSI และผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการแถมยางที่เป็น High Performance Series มาให้นะครับ คือยางตัวนี้เนี่ยก็จะได้ยาง Bridgestone ตัว เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กันเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็น Fully Keyless ด้วยนะครับ สามารถล็อกรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะครับผม และ a5 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าทรงตัวนี้จะเป็นทรงแบบคูเป้สองประตูนั่นเองนะครับ ซึ่ง a5 เนี่ยที่จริงแล้วเขาออกแบบมา สอง ตัวนะครับ คือ a5 ที่เป็นคูเป้แบบแบบ สอง ประตูอย่างนี้ และ a5 อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Sportback นะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์คูเป้แต่แบบ สี่ ประตูนั่นเอง ก็แล้วแต่คนชอบเลยราคาก็ไล่ๆกันเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากอ่ะมาดูดีไซน์ข้างท้ายนะครับ นี่เป็นไง ไฟสวยมากนะ เป็นแบบ แอล อี ดี เลยแล้วไฟเนี่ยเขาได้คอนเซปต์เดียวกันกับข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นลายบั้งบั้งบั้งอย่างนี้ เพิ่มความเท่เพิ่มความดุดันให้ตัวรถเองละครับ แล้วก็ตัวรถเป็น Black Edition นะครับ ข้างใต้นี้ก็จะเป็นสีดำ High Gloss หมดเลย บวกกับท่อไอเสียที่เป็นท่อไอเสียคู่ แล้วก็มี diffuser เล็กๆ ให้ ส่วนโลโก้แท็กข้างหลังนะครับผมเป็น Quattro อันนี้ผมลืมบอกไป Quattro ก็คือรถ a5 คันนี้นะครับ ได้เป็นตัวขับ สี่ ล้อมาด้วย อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่ง wow factor นะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้มันยังไม่ได้ไปถึงขั้น อาร์ เอส ห้า หรือว่า เอส ห้า หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เขาให้ Quattro มาหรือว่าขับ สี่ มาให้เลย ถือว่าเป็นออปชันที่ work จริง ๆ นะครับแค่ฝาท้ายนะครับผมก็ยังเป็นแบบฝาท้ายแบบ manual อยู่นะครับ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า ส่วนข้างในนะครับ อยากให้เห็นความกว้างของเขา a5 ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วล่ะ ผมชอบไซส์ของเขามากที่สุดเลย เพราะว่ากว้างมากๆ และอย่างที่สองนะครับ เวลารถคูเป้หลาย ๆ คันเนี่ยเขาจะชอบทำตัวฝาท้ายเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะมีพื้นที่ใส่ของได้แบบน้อยนิดมาก แต่ตัวนี้นะครับพื้นที่ใส่ของเนี่ยเปิดกว้างได้เลย เราสามารถยกของได้แบบสบายๆ และก็มีตัวพับเบาะมาให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ยังสามารถพับเบาะลงไปแบบยาวๆ สามารถใส่ถุงก๊อฟใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆเลยในเจ้า a5 คันนี้ มาข้างในแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบภายในที่สุดในคันนี้ คือเปิดประตูปุ๊บมาว้าวอันแรกนะครับ ว้าวอันที่หนึ่งคือเบาะเบาะของเจ้าตัว S-Line ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ บวกกับ Stitching ที่เป็น Diamond Cut ของมันเป็นตัว ดีไซน์ของทาง Audi เลยทีเดียว และไม่พอนะครับ อยากให้เห็นดีไซน์เบาะที่ดีไซน์ทำออกแบบมาเป็นแบบ bucket seat ดูสวยหรูหราและก็ปั๊มโลโก้ S มาให้ด้วยนะครับผมเพื่อบ่งบอกอีกแน่ชัดว่าเป็น S Line และตัวเบาะเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นเบาะที่นั่งแบบ เต็มเต็มตัวจริงๆ เต็ม body จริงๆ เพราะว่าผมอะตัวผมเองนะครับสรีระผมเองที่สูง ร้อยเจ็ดสิบ กว่า หนักประมาณ เก้าสิบ เนี่ย ผมจะมีข้อหนึ่งเลยที่ผมมีปัญหากับรถหลาย ๆ คันก็คือนี่ครับ ลงระหว่างไหล่ผม เพราะผมอาจจะเป็นคนไหล่กว้าง แล้วหาเบาะที่มันแบบกว้าง รับสรีระตรงนี้ผมได้ยากนะครับ ซึ่งตัว Audi ตัวนี้เนี่ยเขารับสรีระผมได้แบบ พอดีเลยสำหรับตรงหน้านะครับ ส่วนข้างล่างลงไปเนี่ยแน่นอนใหญ่อยู่แล้ว ตรงนี้ผมไม่ค่อยมีปัญหากับเบาะ เจ้าอื่นๆแต่ว่าข้างบนนี้แหละทำให้ผมมีความรู้สึกว้าวแบบเต็มตัวเลย ดีไซน์ตัวอื่นนะครับผมรถคันนี้ก็จะได้ดีไซน์ที่เป็นแบบสีเงินเข้ามาข้างในนะครับ บวกกับดำทั้งคัน และอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่เจ๋งเลยก็คือเครื่องเสียงของเขา เครื่องเสียงที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงของยี่ห้อ Bang and Olufsen ซึ่งตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ถ้าคนไป search ดูนะครับไปดูจะรู้เลยว่ามันเป็นเครื่องเสียงแบบ High End สุดๆเลย แล้วปกติแล้วเขาจะไปอยู่ในพวก อาร์ เอส สักสักสักมากกว่าใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับใน สี่สิบห้า TFSI เนี่ยเขาให้เครื่องเสียง Bang and Olufsen มาให้ทั้งหมดเลย และมาพร้อมกับนี่ครับผมตัวจอขนาดใหญ่ อันนี้แหละที่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ขาดไปในเจ้า Audi ที ที นะครับ คือจอกลาง แต่ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาแล้ว แล้วเป็นจอขนาด สิบ กว่า สิบ นิ้วกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย มีออปชันนะครับก็คือกล้องถอยมาให้แล้วเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แน่นอนนะครับ หลายๆ คนจะมองว่า โหรถขนาดนี้แล้วทำไมไม่ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปกติแล้วนะครับรถที่เป็นคูเป้เนี่ยเขาจะให้แค่กล้องถอยมาเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนๆนะครับผมอ่ะตัวจอเองนะครับก็จะเป็นจอแบบทัชสกรีนหมดเลย ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมมีฟังก์ชันครบทุกอย่างที่เราต้องการ และในการ touch อะไรพวกนี้นะครับ sensitive ของเขาเนี่ยทำออกแบบมาได้ดีมากๆเลยด้วยนะครับแอร์นะครับขยับลงมานะครับก็จะได้แอร์เป็นแบบ สาม โซนทำไม สาม โซน หนึ่ง โซน สอง โซน และข้างหลัง สาม โซนมาให้นะครับผมปุ่มฟังก์ชันข้างล่างนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ มี Drive Select เอาไว้เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีให้มา ห้า โหมด มี Efficiency มี Comfort นะครับ มี Auto Dynamic แล้วก็ Individual มาให้ มีปุ่มตัว Auto Start Stop นะครับ ปุ่มการลื่นการถลาย Park Sensor นะครับผม แล้วก็ปิดเปิดหน้าจอ มาดูดีไซน์เกียร์อีกนิดนึง ดีไซน์เกียร์ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย ถ้าคนชอบก็ชอบเลยนะครับผมว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะแอบดูแบบใหญ่ๆ ดูเทอะทะเทอะทะแต่ถ้าเกิดคนมองว่ามันเป็น art piece อย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ ผมมองว่าตัวเนี้ยมันให้เทียบเหมือนแบบเราอารมณ์อยู่ใน fighter jet อยู่ในพวกแบบเครื่องบิน นักเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะให้feeling ความเท่ความดุดันตรงนั้นขึ้นมานะครับในเจ้าเกียร์ตัวนี้ ต่อไปอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่สำคัญและเมื่อกี้ลืมบอกตอนรีวิวเรื่องเบาะนะครับ มัวแต่บอกเรื่องความกว้างแล้วมันนั่งสบาย มันมีความสบายแฝงเข้าไปอีกนะครับ ก็คือเบาะตัวนี้ มันเป็นเบาะนวดมาให้ด้วย และไม่ใช่นวดแค่ฝั่งคนขับ นวดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งคนนั่งคนขับเลย คือเจ๋งเจ๋งมากนะครับ นี่เพิ่มความแรงของการนวดได้ มีลวดแบบไหนอะไรยังไง คือแบบออปชั่นมาเต็มจริง ๆ อันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งว้าว ว้าวเลย ว้าวมากๆนะครับ ผมว่า Audi ตอนนี้แหละ คือ เป็น game changer ในบ้านเราอะครับ เป็นผู้นำเรื่องการอัดออปชันเข้ามาในรถแล้วนะครับ ต่อมานะครับมาที่หน้าจอเรือนไมล์อันนี้นะครับผมซึ่งได้หน้าจอเรือนไมล์ที่เขาเรียกว่า Virtual Cockpit นะครับ เป็นหน้าจอตัวท็อปสุดของทาง Audi เลยนะครับ และจะเป็นหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลแบบเต็มตัวเลยในว่าจะเป็นวิวนะครับที่สามารถเลือกได้นะครับว่าชอบแบบไหน ถ้าเราชอบแบบให้มันเห็นพวกอ่า info ต่างๆของตัวรถนะครับผมโดยที่ว่าม่านวัดความเร็วอะไรพวกนี้อยู่ข้างล่างก็สามารถทำได้หรือว่าเราชอบตัวม่านวัดแบบมาเต็มๆตา เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ อันนี้คือตัว หน้าจอแบบ Virtual Cockpit นะครับ ส่วน พวก info ต่างๆ ที่อยู่ในหน้าจอที่เขาแสดงผลนะครับ ก็มีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ เรื่องเกี่ยวกับทริปนะครับผมว่าตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่ วิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับผม trip A trip B อะไรพวกนี้จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้แน่นอนโดยที่ว่าเขาได้เป็น S Line แล้วนะครับ ก็จะได้พวงมาลัยแบบสปอร์ตท้ายตัด สาม ก้านนะครับ แล้วมาพร้อมกับโลโก้ S มาให้ด้วย ซึ่งโลโก้ S เนี่ย มันมีอยู่ในตัวรถ หลายที่มากนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าเป็น S แน่นอน ต่อมานะครับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตแล้วก็จะมีตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Paddle Shift เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยว่าควรมีใน Audi เพราะว่าเกียร์ของเขาที่เป็น S-Tronic แบบ เจ็ด Speed เนี่ย เวลาขับแล้วถ้าเราได้เล่น Paddle Shift นะครับ เราจะรู้สึกแห่งความสนุกสนานเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาข้างในปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ โอเค เข้ามาใน C เอ้ย C จะบอก C Coupe กันไปแล้ว เข้ามาใน a ห้า คันนี้นะครับ styling ของเบาะข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบ Diamond Cut นะครับ สวยงามมาก และ ขนาดล่ะ ขนาด C Class เนี่ยผมจะชอบตรงเท้ามากกว่า เท้า C Class จะให้เยอะกว่า แต่ความนุ่มความสบายของเบาะ แล้วก็การนั่งแล้วก็ตัว support ของเบาะทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย Audi a ห้า ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ Headroom พอๆกันนะครับ ระหว่างหัวเนี่ยผมเหลืออีกนิดเดียว ตามสไตล์คูเป้นะครับผมแต่ว่ายังสามารถนั่งได้โดยที่ว่าหัวเนี่ยไม่ชน แต่ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ รถข้างข้างหลังตัวนี้นะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นแบบ สาม โซน แอร์สามโซน ข้างหลังนี้นะครับจะเป็นแอร์ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้เองอีกต่างหากด้วย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วนั่งข้างหลังใน a 5 คันนี้นั่งได้ไหมนั่งได้แบบสบายๆเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีใน segment ที่เป็นรถคูเป้สี่ที่นั่งแบบขนาดไซส์กลางๆนะครับผมไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่แต่ทำออกแบบมาได้นั่งแบบสบายมากๆเลย โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Audi a ห้า สี่สิบห้า TFSI คันนี้ เป็นไงบ้างครับ บางช่วงบางตอนก็อาจจะรู้สึกว่าแท็กอวยเยอะไปหรือเปล่า คือจะให้บอกงั้นก็ใช่เลยนะครับผมเพราะว่า a 5 เนี่ยมันเป็นรถคันหนึ่งเลยที่ผมมองว่าผมชอบนะครับผมการออกแบบการดีไซน์ทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ แล้วก็ผมชอบในสไตล์การขับขี่ของเจ้า a 5 อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีขุมกำลังที่แรงนะครับผมในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็ใครที่ชอบรถคันนี้นะครับ แล้วอยากรู้ว่าผมขายเท่าไหร่ มาดูตอนนี้กันเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า Audi คันนี้นะครับผมจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ออกจากศูนย์ Audi ประเทศไทยเนี่ยเดือน สิบเอ็ด มี warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล และรถคันนี้วิ่งมาเพียง สองพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้น วิ่งน้อยมากๆนะครับ ป้ายแดงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้เต็นท์คุณหญิงมาเป็นมือสองแล้ว เราขายไม่แพงแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่แค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น save ไปเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับการซื้อรถที่ ไม่เพียง สองพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้น และรถเนี่ยออกมา ปลายปี สองพันยี่สิบ รถคันนี้ยังวิ่งไม่ถึงปีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่หาอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมในช่องทางที่ผมแปะไว้ให้ในลิงก์เลยนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลย และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ก่อนจากไปกันวันนี้นะครับ ผมต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนก็มาเอารถมาให้ผมมาฝากขายผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ คนที่ดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรานะครับ ส่งรถมาฝากขายกันเต็มเลย เดี๋ยวผมจะรีบทำรีวิวรถของทุกท่านให้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ อยากจะขายก็ขายที่เต็นท์คุณหญิงได้ แต่ถ้าเกิดยังลังเลอยู่เอามาฝากขายก็ได้นะครับ ติดต่อในช่องทางที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมสู้ๆกันทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ